รีวิวลำโพง BOSE SoundLink Mini สอง มาพร้อมกับดีไซน์ที่หรูหราและทันสมัย มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบาเพียง ศูนย์จุดหกห้า กิโลกรัม ทำให้สามารถถือได้ด้วยมือเดียวและพกพาสะดวก รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอน ขอบลำโพงถูกเสริมด้วยยางเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ มีระบบลำโพงในตัวที่รองรับการใช้งานหลากหลาย รวมถึงการรับสายโทรศัพท์ได้ด้วย เสียงที่โปร่งกว้างแม้จะมีขนาดเล็ก แต่เสียงที่ออกมากลับกว้างและชัดเจน ระบบบลูทูธ สามจุดศูนย์ การเชื่อมต่อที่รวดเร็วและมั่นคง แบตเตอรี่ใช้งานยาวนาน สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนานถึง สิบสอง ชั่วโมง เสียงเบสนุ่มลึก เสียงเบสที่ทรงพลัง แต่ไม่ทำให้เสียงแตก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการฟังเพลงในรูปแบบพกพา สำหรับคนที่ต้องการลำโพงที่มีเสียงคุณภาพดี แต่ยังคงความสะดวกในการพกพา มันเหมาะทั้งการใช้งานในบ้านหรือการพกพาออกไปข้างนอก ด้วยคุณสมบัติและคุณภาพเสียงที่มอบให้ ราคาถือว่าคุ้มค่าต่อการลงทุน โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มองหาลำโพงที่สามารถให้เสียงเพลงที่ดีและเพลิดเพลินได้ทุกที่ทุกเวลา การเลือกซื้อลำโพงรุ่นนี้จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับความบันเทิงในชีวิตประจำวันของคุณ